กรณีต้องการโปรโมทสินค้าอื่นๆผ่านระบบออนไลน์นะครับ โดยการใช้เว็บ rmshopping นะครับ ในกรณีที่เราอาจจะอยากขายสินค้าตัวอื่นๆที่ไม่ใช่แค่กาแฟหกกล่องนั้นนะครับ เราก็มาดูวิธีการนะฮะ ก็สมมุติว่าเราอยากจะขายฟานาเซียแล้วกันนะครับ เห็นสุภาพสตรีก็มีปัญหาเยอะนะครับ ก็อยากจะขายเรื่องของฟานาเซียนะครับ เราก็คลิกเข้าไปในหน้าของฟานาเซียนะครับ เสร็จแล้วเข้าไปนี่ท่านจะสังเกตว่า มี ลิงก์ยาวๆตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นลิงก์ของเพจของร้านของฟานาเซียตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะ มีรหัสอ้างอิงของเราเนี่ยฝังอยู่ในร้านของเราเลยเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ reference code นะครับ ซึ่ง ถ้าใช้ reference code ของตัวเองเนี่ย มันจะเป็นการเหมือนกับ ซื้อสินค้าเข้ากับเข้าตัวเองนะครับ คะแนนก็จะขึ้นกับตัวเองเหมือนเป็นการสะสมคะแนนขึ้นตำแหน่ง นะครับอ่า อันนี้คือถ้าใช้ reference code ตัวเอง แต่ถ้าใช้อยากได้ค่าแนะนำนะครับ เราก็ต้องไปเลือกใช้ reference code ของคนที่เราแนะนำ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็น คนที่อยู่ทางฝั่งอ่อนแล้วอยากเราอยากจะช่วยช่วยเขาในการทำงานผ่านระบบออนไลน์นะครับ เราก็ใช้โค้ดของเขาเนี่ยแหละครับ reference code ของเขาเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ พอใส่เสร็จปั๊บก็คลิก generate link เนี่ยมันจะได้ร้านที่เป็น โค้ดของเราเลย เพื่อนำไปโปรโมทนะครับ ตรงนี้เราสามารถนำไปโปรโมทได้ ทีนี้อยากย่อให้มันสั้นๆใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะย่อได้นะครับ ตามขั้นตอนที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว เขาคือเข้าไปที่เว็บ goo dot gl นะครับ แล้วก็ copy แล้วมาโพสตรงนี้ เสร็จแล้วก็คลิก I'm not a robot นะครับ จากนั้นก็ คลิกตรงปุ่มสีฟ้านี้ก็จะได้ สั้นๆนะครับ จะได้ลิงก์สั้นๆออกมานะครับ สาสามารถนำไปโปรโมตต่อได้นะครับ แล้วก็ไปโปรโมทเหมือน เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้ สื่อต่างๆที่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วเนี่ยนำมาประกอบกันนะครับ เขียนให้น่าจูงใจนะครับ แล้วก็นำสื่อวิดีโอ สื่อโปสเตอร์ สื่อ ad มาประกอบกัน แล้วก็อย่าลืมใส่ลิงก์ของร้านเรานะครับ ซึ่งจริงผมทำเป็น template ไว้ให้แล้วนะครับ ในวิดีโอที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถไปหาดูได้นะครับ คราวนี้ถ้ามีคนสนใจฟานาเซียนะครับ แล้วมาคลิกซื้อ นะครับอ่าเขาก็จะมาคลิก add to cart นะครับ shopping ตรงนี้นะครับ จากนั้น ถ้าเขาจะซื้อเขาก็จะ มาคลิก cart นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็จะ เข้าสู่หน้า เตรียมจะจ่ายเงินนะครับ ซึ่งสังเกตไหมครับว่า เมื่อกี้เราล็อกอินไว้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่า reference code เนี่ย ตรงนี้มันมันโผล่ขึ้นมานะครับ มันโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะไม่ได้รับส่วนลดตัวแดงๆเนี่ย นะฮะต้องแจ้งเขาด้วยนะครับ แต่ถ้ามี reference code ให้เขานะครับ ที่เป็นของเราเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันจะมี ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นส่วนลดให้กับเขา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็เช็คเอาท์ตรงนี้นะครับ มันจะเข้ามาสู่หน้าหน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นคนใหม่ๆเลยเนี่ย อาจจะต้องมีการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าสมัครสมาชิกเว็บไซต์เนี่ยไอ้พวกข้อมูลพวกนี้ครับ มันจะถูกล็อกไว้เลยฮะ เข้ามาซื้อครั้งต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องกรอกใหม่ อันนี้จะสะดวกกว่านะครับ แล้วแม้กระทั่งคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว สมาชิกและมิตรอยู่แล้วก็สมัครสมาชิกเว็บไซต์ไว้ก็ดีครับ ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต้องไม่ต้องกรอกหลายครั้งนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้เสร็จปั๊บ นะฮะก็ ต่อไปก็เข้าไปหน้า อันนี้จะเป็นเมื่อกี้ส่วนบนนะครับก็อยู่ เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเห็นตัวนี้นะครับ เตรียมจ่ายเงินละ เห็นไหมฮะเราเลือกช่องทางการจ่ายเงินเสร็จแล้วก็ดูว่าถูกต้องไหมนะครับ มีส่วนลดมีค่าส่ง ค่าส่งนี้จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ขนาดกับน้ำหนักนะครับ ตรงนี้เราจะคำนวณให้ จากนั้นก็ยืนยันการการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมาหน้าการเตรียมชำระเงินนะครับ เลือกธนาคาร นะครับ และก็ ผมลืมพูดไปนิดนึงหลังจากที่มาถึงหน้าแถวๆตรงนี้ครับ มันจะมีอีเมลนะฮะเข้าไปในยิงเข้าไปในอีเมลเรานะครับ ว่าว่ามีรายละเอียดการชำระเงินเหมือนกับใบสั่งซื้อนะฮะนะครับนะฮะมีรายละเอียดการชำระเงินมี ลิงก์แจ้งชำระเงินนะครับ คือเราไปโอนเงินเสร็จเนี่ยแล้วก็ เนี่ยเราก็จะมา คลิกเมื่อกี้แจ้งชำระเงินนะครับ กรอกรายละเอียดธนาคารที่โอนวันที่โอนนะครับ เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ กดเสร็จเซฟนะครับ ระบบ ทีนี้ฝ่ายบัญชีเราก็จะไปตรวจสอบครับว่าโอนมาเรียบร้อยจริงไหมนะครับ ถ้าโอนเรียบร้อยแล้วก็ ก็จะส่งไปให้ทางฝ่ายจัดส่งเนี่ยนะครับเขาเตรียมสินค้าอะไรให้เรียบร้อยนะครับ